คุณผู้ชมคะ NBT ชวนคุณผู้ชมมาเช็คดวงชะตา เปิดตำราโหราศาสตร์ ที่จะทำให้คุณรู้จริงก่อนใคร ครอบคลุมทุกเรื่องราวที่อยากรู้ กับอาจารย์ชยุทธวันเกิด ในรายการทุบโต๊ะโหร ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ทางสถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
เอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญ
FM 97 MHz
เป็นมิ่งขวัญเหล่าทหาร
NBT ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการของทางสถานี
ถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ขอถวายเทิดพระเกียรติ ด้วยจงรักและภักดี